มาถึงก็ยิงฉันเลย ไอ้จอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลกันแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยว อี พี นี้เลจะพามาเล่นหัวโตกันค่ะทุกคน ลงไม่ทันไรเพื่อนยิงแล้วค่ะ เพื่อนโดนยิงแล้ว อืม อุ๊ย เพื่อนล้ม อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ตายดีกว่า คืออะไรอะ เอ้า เพื่อนตายเลย ไปช่วยเพื่อนก่อน อยู่ไหน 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 จะ อุ๊ย อย่าเพิ่ง โอ้โห เพื่อนไม่ช่วยเรา อุ๊ย เดี๋ยวเพิ่ง อย่าเพิ่งดิ โอ้โห มาถึงก็ยิงฉันเลย ไอ้จอง เฮ้ย ชุบชีวิต ชุบชีวิต อย่าเพิ่ง ไป ชุบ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  อยู่ไหนเนี่ย ยิงตรงนั้นเหรอ มาดีมาดี อย่าเพิ่งยิงฉัน อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง มา อุ๊ย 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 อยู่ไหนอะ ยังมองไม่เห็นเลย อ๋อเจอแล้ว โอ้โห อุ๊ย โอ้โหแต่ละปืน เร็วเร็วเร็ว โอ้จะยิงได้ไหมเนี่ย อุ๊ย โอ้โหเล่นยากแท้ มา อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย มีปืนให้เลือกด้วยเหรอ ไม่เอาใช้ไม่เป็น เอ้ยอยู่ไหน ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอ ไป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  อยู่น้อยก่อน นั่นไง เก็บของก่อนได้ปะ โอ้เยอะเลย แน่เจอปืนโปรดละ แต่ไม่รู้จะยิงใครได้ไหมนะ โอ้โห คืออะไรคะทุกคนคือเกมอะไรนี่ โอ้ my god โอเคค่ะทุกคนเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ